คุณผู้ชมคะช่วง Health Insight สัปดาห์นี้นะคะ อันจะพาคุณผู้ชมไปดูงานเสวนาโรคไขข้อกระดูกเสื่อมค่ะ ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์งานนี้ถือได้ว่ามีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดภายในงานพร้อมกันค่ะ
คือข้อเสื่อมเนี่ยนะมันหมายถึงกระดูกอ่อน ที่เสื่อมไป นะครับแต่ถ้ากระดูกพรุนเนี่ยนะฮะ มันหมายถึงเนื้อกระดูกที่บางลง บางหมายความว่ามันพรุนเนื้อเนี่ยเคยแข็งแรงแข็งแรงเหมือนเนื้อไม้เนี่ย แล้วมันก็มีคล้ายๆมีมอดมีอะไรมาชัยมาทำให้เนื้อกระดูกนี่มันพรุน นะครับนั้นเป็นความเข้าใจผิด นะครับส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดหรืออาจจะไม่เข้าใจคำว่าข้อเสื่อม ถึงถ้าข้อหมายถึงกระดูกอ่อนในข้อ นะฮะกระดูกพรุนหมายถึงเนื้อกระดูกที่มันบางลงที่มันมีรูเล็กๆอยู่ข้างในคือทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับทั้งสองโรคเนี่ยหรือสองภาวะนี้เนี่ยนะ มันเป็นการเสื่อม นะฮะเป็นการเสื่อมแล้วอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามากระตุ้นทำให้มัน เลวลงไปอีกนะฮะยกตัวอย่างอันที่หนึ่งเนี่ยฮะต้นเหตุอันที่หนึ่งหลักๆเลยก็คือ อายุมากขึ้นเหมือนผมงอกอะครับเหมือนรอยย่นบนใบหน้าใช่ไหมนี่คือการเสื่อมแต่นี้ถ้าข้อหมายถึงกระดูกอ่อนมันบางลง แต่ถ้ากระดูกหมายถึงเนื้อมันพรุนนะครับมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีอาการหรือไม่มีก็ได้โดยเฉพาะกระดูกพรุนเนี่ยไม่ค่อยมีอาการเหมือนผมงอกอ่ะ ไม่มีอาการเพียงแต่ว่าเราเห็นว่าผมมันงอกถูกไหมฮะหน้าย่นมีอาการไหมก็ไม่มีอาการเพียงแต่ว่าหน้ามันเหี่ยวลง แต่ก็ยังอะไรทุกอย่างก็ยังอาจจะยังเสื่อมไปบ้างแต่ก็ยังดีอยู่ นะครับทีนี้หนึ่งต้นเหตุนะผมกำลังพูดถึงต้นเหตุอันที่หนึ่งคืออายุ อันที่สองคืองาน เราเหมือนรถยนต์คันหนึ่งนะร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเหมือนรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ใช้งาน แบบไหนแบบแท็กซี่ นะครับหรือว่ารถบ้าน นะครับหรือไม่ได้ใช้เลย นะครับถ้าเป็นแท็กซี่มันก็จะโทรมเร็วถูกไหมครับรถบ้านดูแลมันอย่างดีนะครับเจ้าของคอยดูแลมันก็จะโทรมช้าๆรถที่จอดทิ้งไว้ไม่เคยสตาร์ทเลยมันก็ยิ่งโทรมไปใหญ่ใช่ไหม 1 งาน1อายุ 2 งาน 3 อาหาร คือทุกวันเนี่ยเราจะต้องกินอาหารที่มีสารพิษอยู่ 6 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือน้ำตาลแน่นอน เราต้องชอบน้ำตาลไม่หวานขายไม่ได้ เราก็กินน้ำตาลเข้าไปโดยเฉพาะตอนเช้าๆนะคุณยายคุณป้าทั้งหลายกาแฟแก้วหนึ่ง ในนั้นก็จะมีนมข้น มีน้ำตาล อาจจะมี ครีมนะครับ แล้วก็กาแฟ นะครับ instant กาแฟนะฮะ อันที่2นะฮะสารพิษตัวที่2นี่ก็คือน้ำมัน น้ำมันที่ใช้แล้วใช้อีก เพราะว่าของทอดเนี่ยอร่อยกว่าของนึ่งนะครับ อันที่3เนี่ยนะผงชูรสขาดไม่ได้เลยโฆษณากันจังเลยนะครับ ผงชูรสมากมายนะครับ เป็นซองเป็นผงอะไรใส่เข้ามา อันที่4ก็คือสารถนอมอาหาร จริงๆเราเรียกว่าสารกันบูด ซึ่งมีหลายแบบ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกชิ้นก็มีนะครับ ทุกอย่างเลยนะไส้กรอกก็มีแฮมก็มีนะฮะเราก็กินไปแล้ว อันที่5ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเนื้อสัตว์ เรากินเนื้อสัตว์มากกว่ากินผักกินพืชนะครับ เพราะอร่อยกว่าเยอะนะครับแล้วเนื้อสัตว์ที่มันก็มีไขมันเยอะมีสาร ก่อมะเร็งเยอะ นะครับ ตัวสุดท้ายยาฆ่าแมลงขาดไม่ได้เลย เราไปกินผักเนี่ยเราไปกินผลไม้เนี่ยที่แว็กซ์เนี่ยผลไม้สวยๆนะครับ สดๆเนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้มันสดจริงหรือเปล่านะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเคลือบแว็กซ์มาทำให้มันดูดีขายได้ นะครับผักที่เราไม่ได้ล้างเอง นะฮะ ไปกินที่ไหนส่วนใหญ่เขาไม่มีน้ำล้างให้เราหรอกแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะล้างเพราะเขาต้องการขายนะฮะเราก็จะได้สารพิษนี่6อย่างทุกวัน อันนี้ทำให้เราแก่เร็ว ไม่ตายนะฮะกินแล้วไม่ตายแต่ทำให้เราแก่นะครับจิตใจทำให้เราเครียดเรากังวลว่ากายกับใจไปด้วยกัน ยิ่งเครียดยิ่งกังวลเศรษฐกิจไม่ดียิ่งไปกันใหญ่นะครับ ตอนนี้ต้นเหตุหลักๆหนักๆเลยนะฮะหนักๆเลยก็คือติดเชื้อ มะเร็ง แล้วก็โรคอันหนึ่งที่ตะกี้ผมพูดไปแล้วก็คือว่าที่เรากินสารพิษไป 5-6 อย่างเนี่ยมันทำให้เราอ้วนขึ้น นะฮะทำให้เราโทรมขึ้นทำให้เราเพลียขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยการทักบอกว่าเฮ้ยผอมไปเนี่ยนะเป็นไรเปล่าจริงๆผอมดีกว่าอ้วน ถ้ายังกินได้นะฮะ แต่ถ้าอ้วนเนี่ยคือเรากินมากเกินไปน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเส้นรอบพุงเนี่ยมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นอันนี้โรคเยอะนะครับอันนี้เรียกผมใช้คำว่าขบวนการแช่อิ่มนะครับแต่ถ้าภาษาหมอเราเรียกว่า metabolic syndrome metabolic ก็คือการทำงานของร่างกายมนุษย์ที่มันผิดปกติไปซินโดรมคือกลุ่มอาการมีอาการหลายๆอย่างเช่นมีเบาหวาน มีความดัน มีไขมัน มีหลอดเลือดในสมองอุดตันทำให้เบลอ นี่คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการกิน นะครับ แล้วพวกเราก็ กินเนี่ยนะมันเป็นความสุข นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะมันเป็นความเคยชิน พอเรากินไปเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดกลุ่ม MS กลุ่มนี้แหละเป็นตัวอันตรายที่ทำให้ เราแก่เร็ว พอแก่เร็วแล้วเป็นยังไงครับ กระดูกก็บาง เพราะเราเดินมากน้ำหนักเยอะ กระแทกเยอะใช่ไหมงานเยอะกระแทกเยอะเหมือนรถยนต์คิดว่าตัวเราเป็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับ แล้วเราใช้งานมันอย่างหนักเลย เดินทั้งวันยืนทั้งวัน ผมจะถามเสมอนะฮะคนไข้ทำงานอะไร ทำงานกี่ชั่วโมง นะครับ แล้วก็เดินบางทีเดินไปห้างหรืออะไรต่างๆไม่มีจุดหมายปลายทางนะฮะไม่มีเป้าหมายชัดเจนก็เดินไปเรื่อยๆ เขาก็จะพัง นะครับแต่นี่สารเคมีในอาหารแม้แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่มีสารกันบูดนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราแก่เร็วเช่นกัน ก็ทำให้กระดูกบางลง แล้วส่วนใหญ่พอเราไปกินของหวานกินของสารพิษหกอย่างมันอิ่มแล้วเนี่ยแทนที่จะไปทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีแคลเซียมเยอะๆเนี่ยนะครับ เราไม่ทานแล้วมันอิ่มแล้ว ยิ่งเด็กนี่น่ากลัว เด็กไทยเตี้ย เตี้ยเพราะว่า มีสารอาหารที่กินผิดปกติแล้วไม่รู้ความ ไม่มีความเข้าใจในการกินอาหารนะครับ ก็ต้องไปกินของหวาน ไปกินของทอด หน้าโรงเรียนน่ะน่ากลัวมากหน้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็เด็กก็ไม่ได้ดื่มนมนะครับ ไม่ได้กินโยเกิร์ตเข้าไป ไม่ได้กินผัก เพราะผักเนี่ยจะเป็นอะไรที่เด็กเขี่ยทิ้ง หรือแม้แต่พวกเราเองที่เป็นผู้ใหญ่ พวกเราก็ไม่ชอบกินผัก แล้วพอกินผักเข้าไปไม่ได้ล้างเลยได้ยาฆ่าแมลงอีก ก็เลยไปกันใหญ่เลย นะครับ วิธีป้องกันนะฮะไม่ให้เกิดหมอนรองสันหลังเคลื่อนนะครับ หรือป้องกันการเสื่อม หรือชะลอการเสื่อม ผมใช้คำว่าชะลอนะครับ การเสื่อมของร่างกายส่วนหลังเนี่ยนะครับ หมอนรองกระดูกเนี่ยครับ เริ่มจากท่านนั่งนะครับ นั่งให้สบายนะครับ มีเก้าอี้นั่งสบายนะครับ มีหมอนหนุนหลัง แล้วก็พักคอด้วยนะครับ พักคอ ขณะขับรถเนี่ยนะครับ นั่งให้สบายด้วยนะครับ มีหมอนหนุนหลังเช่นกันนะครับ อย่านั่งท่านี้นะครับ อย่านั่งท่านี้ ท่านี้เป็นท่าที่พวกเรานั่งกันประจำนะครับ แล้วทำให้เกิดความเครียด ทำให้เกิดแรงกดดันที่หมอนรองสันหลังอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะท่านี้นะครับ เห็นไหมฮะ เวลาเราก้มหลังเนี่ย มันเหมือนเราไปบีบหัวสิวนะครับ เราไปยกหนัก ยิ่งหนัก ยิ่งก้มเนี่ยนะครับ ยิ่งวันหนึ่งต้องทำตลอดเวลาเนี่ย วันหนึ่ง8ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ กระดูกหลังเสื่อมหมด นะครับ การหลีกเลี่ยงถ้าจำเป็นนะครับ ท่านย่อเข่า นะครับ แล้วทุกเย็นนะครับเหนื่อยๆหรือตอนเที่ยงช่วงเวลาไหนที่ว่างที่พักได้นะครับท่านนอนราบเลยนะครับ เอาหมอนหนุนใต้เข่าเลยนะครับแล้วก็ขยับขาเลยนะครับขยับขาขึ้นขยับขาลงเพราะว่าการมีหมอนหนุนใต้เข่าเนี่ยจะทำให้ลดน้ำหนักของเท้าลง สามารถ ที่จะพักหลังได้เหมือนเราวิ่งแล้วเหนื่อยครับเราพักก่อนนะครับพักแล้วเราขยับแขนขาสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเติมนะครับเพราะกล้ามเนื้อลีบตั้งแต่อายุ 40ตอนนี้ทุกเช้านะครับทุกเช้าข้างล่างครับทุกเช้าเนี่ยนะง่ายๆครับอย่าเพิ่งรีบลุกพรวดพลาดนะครับท่านยกก้นนะครับยกก้นขึ้นนะครับขึ้นลงขึ้นลง20 30ถึง50ถึง100ก็ได้แล้วแต่นะครับใครมีเวลามากทำไปเรื่อยๆหรือเอาเข่าชิดหน้าอก เอามือสอดใต้เข่านะครับสำหรับคนที่เข่าเสื่อมแล้วนะครับอย่าไปเอามือจับเข่านะครับข้างบนนะครับใครที่แข็งแรงหน่อยนะฮะ ถีบจักรยานกลางอากาศ ใครที่มีอายุกล้ามเนื้ออ่อนแอเนี่ยครับคุณยายคุณป้าทั้งหลายเอาหมอนสามเหลี่ยมหนุนใต้เข่านะครับแล้วก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงนะครับแอนหลังก็ได้นะฮะสำหรับคนที่อายุอย่างน้อยทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเหมือนเราต้องแปรงฟันทุกวัน เราก็ต้องบริหารกล้ามเนื้อทุกวันเพื่อชะลอนะครับชะลอการเคลื่อนของหมอนรองสันหลังการเคลื่อนหมอนรองสันหลังเป็นทุกข์ที่สาหัสมากนะครับ ใครเคยเป็นแล้วเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหกลางคืนเนี่ยนอนร้องไห้นะครับ นี่เป็นรูปของคนไข้ที่เข่าเสื่อมจะเห็นเลยนะครับนะฮะน้ำหนักเยอะเนื่องจากกินเยอะนะครับงานหนักอยู่ตามตลาดนะครับเดินทั้งวันยืนทั้งวันนะครับพอ60นะครับก็โก่งขณะที่อายุ 30-40 เนี่ยท่านก็ มีอาการปวดนะฮะท่านก็เดินแล้วก็พักส่วนใหญ่ก็แล้วก็กิน เพราะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเพราะทำงานเหนื่อยก็ต้องกินเยอะแล้วก็กินสารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายแล้วส่วนหนึ่งคือกรรมพันธุ์นะครับงั้น ใครที่มีแม่หรือยายเป็นอย่างนี้ลูกสาวมักจะ ต้องมีโรคประจำตระกูลแบบนี้ทีนี้ผมให้ดูรูปที่พวกเราผ่ากันทุกวันเนี่ยนี่คือกระดูกอ่อนนะครับ ถ้าเราเดินทุกวันทุกวันพออายุ 60-70 เนี่ยนะครับกระดูกอ่อนถลอก มันเริ่มจากบางก่อนนะครับ แล้วเบียดไปเรื่อยๆถูกเบียดเดินก็เบียดนะครับเพราะมันผิดรูปไปเนี่ยนะครับน้ำหนักกระแทกไปตรงด้านในของเข่าเนี่ยกระดูกก็กร่อนก็บางไปนะครับพอถึงกระดูกก็เจ็บละแล้วก็จะบวมนะครับแต่นี้การบวมเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าฉีดไปฉีดยาหรือเอาน้ำออกแล้วจะหายนะครับมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุทั้งสิ้นนะครับต้นเหตุ สมุทัยนะครับนะฮะอายุไปชะลออายุนะครับไปลดงานลงนะครับไปปรับเรื่องอาหาร ไปลดน้ำหนักให้ได้กรรมพันธุ์เราคงแก้ไม่ได้นะครับ
ชอบฟังพวกเวลาเขาหมอสัมมนาเพราะว่ามันจะมีความรู้และเรื่องกระดูกเนี่ยพอเราอายุเยอะนะกระดูกมันก็จะพรุนข้อจะเสื่อมแล้วมันก็ทำปวดคนแก่พอมีอายุก็จะปวดหลังปวดไหล่ไหล่ก็จะตีบทุกอย่างแต่ถ้าเรามาฟังแล้วเราก็จะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกมันจะได้ช่วยเบาช่วยทุเลาลงได้คือแก้ไขที่ตัวเราเองด้วยช่วยไม่ใช่พึ่งแต่ยา
มันก็มีบางครั้งนะถ้าเวลานั่งนานๆแล้วลุกขึ้นมานี่มันจะรู้สึกจะเมื่อยๆขาหน่อยแต่ถ้าเราสะบัดขาหน่อยก่อนจะเดินอะไรเราเตรียมตัวไว้ก่อนมันก็จะช่วยได้ ปกติผมก็ออกกำลังกายทุกเย็นอยู่แล้วคือจากการปั่นจักรยานเวลาสัก5-6 กิโลเป็นประจำ ก็เรื่องอาหารการกินก็ ต้องดูว่าอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์ฟังจากหมอแล้วก็คงจะต้องเลิกกินกาแฟแล้วอ่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันและรักษาโรคให้ห่างไกลจากโรคไขข้อกระดูกเสื่อมค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะคุณผู้ชมก็ต้องทานอาหารให้ครบทุกๆ 5 หมู่ด้วยนะคะ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับช่วง Health Insight สัปดาห์หน้านะคะ อันจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ